เอาดูวันนี้ดีกว่า
เอ
บาเยิร์นกำลังจะปล่อยไลอันกาเวนเบิร์กออกไป
อ
ก็เลยต้องไปซื้อกองกลางคนใหม่เข้ามา
อ่า อ่านะครับเดี๋ยวค่อยๆรายงานไปเลยแล้วกันนะครับชูเอาปาลินญ่านะครับผมห้าสิบล้านปอนด์เลยนะ
ครับ อืม อืม
รวยนะ
อืม
บาเยิร์นนี่รวยมากเลยนะ
ก็มีเงินอ่ะ
เออนะครับเขาจะเอามาแก้ปัญหาในแดนกลางนะครับหลังจากที่โอกาสในการเซ็นสัญญากับเทรโวชาโลบากองกลางของเชลซีเริ่มน้อยลง
เออ
นะครับแม้ว่าการเจรจาเนี่ยก็จะยังดำเนินการต่อไปแต่ว่าตอนนี้เป้าหมายที่น่าจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ที่สุด
อื้อหือแข็งแรงมาก
ก็คือปาลินญ่านี่แหละนะครับก่อนหน้านี้ครับเวสต์แฮมเคยยื่นข้อเสนอซื้อปาลินญ่าแต่ว่าถูกฟูแล่มปฏิเสธนะครับเพราะว่าต้องการค่าตัวนักเตะอย่างน้อยเนี่ยหกสิบล้าน
อืม อืม
แล้วก็บวก add-on อีกเนี่ยรวมไปแล้วเนี่ยดีลนี้อาจจะแปดสิบล้านปอนด์
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เชื่อว่านักเตะน่าจะฟูแล่มน่าจะรั้งนักเตะไม่อยู่เพราะว่ากลายเป็นสโมสรใหญ่อย่างบาเยิร์นไง
ใช่
อ่านะครับ
โอ้โหเขาคงไปเห็นลูกตวัดยิงอาร์เซนอลล่าสุดไง
อ่า
สุดยอดเลยอ่ะเก่งมากนะครับ
เออ
คือเป็นนักฟุตบอลที่แบบ
อู้ร่างกายฟิตเปรี้ยเลยนะ
ก็ต้องชมมาโกซินวาด้วยว่าใช้นักเตะดี
อืม
มาปุ๊บแล้วลงล็อกมาก
นะครับ
แต่มาผมว่ามาบาเยิร์นไม่ง่ายนะ
อ่า อืม
บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมปราบเซียนนะ ไอ้พวกแบบ
เพราะนัดล่าสุดเอาอ่า
คิมิด
คิมมิด
อืม
เล่นเป็น playmaker
อืม
มันก็ดีนะแต่บางจังหวะมันก็ดูขัดใจนิดหนึ่ง
คิมิดลงตัวล่าง
เออใช่นะครับผมไม่งั้นผมว่าอ๋อแล้วก็วันนั้นอ่ะน่าจะคุณผู้ชมน่าจะได้ดูบาบาเยิร์นกับ
ครับ เอาส์บวก
อัลส์บวกนะวันนั้นที่ผมหงุดหงิดซาดิโอมาเน่ไม่ซาดิโอมา
ลีลอยซาเน่
เลรอยซาเน่
อืม
ขอโทษขอโทษ
ครับ
หลายจังหวะกันนะ
<coughs> อืม
เคนก็คงจะหงุดหงิดเหมือนกันอ่ะ
ใช่ มันยังเล่นกันไม่ได้ไง
บางทีผมยังบางทีผมยังคิดเลยว่าเออรู้แล้วว่าทำไมมาเน่มันหงุดหงิด
อ๋อ ซาเน่ตัววนเนี่ยหมุนไปเรื่อย
ซาเน่ว่าวนวนไปไหนไม่รู้บางที
เออหมุนไปเรื่อย
เออนะครับอ่ะแล้ว
อยู่ที่ฝั่ง
ก็เลยกลายก็เลยกลายเป็นปาลินญ่า
ครับ
นะครับที่อ่ากำลังจะน่าจะย้ายมาบาเยิร์นนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวกับสกอตแม็กโทมิเน่ที่จะไปแลกตัวกับกาเวนเบิร์ดแต่ว่าดีลนั้นน่าจะล่มไปแล้ว
อืม ครับ อืม
น่าจะล่มไปแล้วแล้วก็เลยกลายเป็นปาลินญ่านะครับที่มีชื่อขึ้นมาแทน
อืม แต่อันนี้เท่ากับว่าบาเยิร์นต้องควัก
นั่นเองนะ
เท่า หมายความว่า ไลอันกาเวนเบิร์กเขาต้องได้ ได้ ได้ตังค์จากลิเวอร์พูลนะ
อ่า
ถูกป่ะ
อ่าใช่ต้องมายืม
เออ ต้องไปยืมตัว
ต้องมายืมแต่ว่าก็นี้นะก็น่าจะได้ตังเข้ามา
อืม อืม
ก็คืออินเตอร์มิลานประกาศยืนยันคว้าตัวปาวา
อืมสามสิบล้านยูโร
อ่านะครับ สามสิบล้านยูโรอ่าดีลดีลปาลินญ่าเท่าไหร่นะห้าสิบล้านปอนด์ใช่ไหม
ครับ อืม
ห้าสิบล้านปอนด์กับสามสิบล้านยูโร
ขายได้ราคามากเลยอ่ะ
อืม